กลับถึงบ้านแล้วแฟนมาต้อนรับอีกเยอะเลย นี่ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไร เจ้าคือตัวอะไรคะ ตัวอะไร ตัวแมวอ๋อทุ่มละได้อ่ะ
ไอ้แว่นกวนตีนเนี่ยมึงอ่ะ
มันเป็นเพื่อนหนูมาได้นะเนี่ย
เนี่ยฮะอื
อ่อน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 ไม่ได้เจอทั้งวัน
ม นั่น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 
ไม่ได้เจอพ่อทั้งวัน
นั่นเอาแว่นออกแล้วนั่น
อือหืออ่อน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 
เอา
โอ้โหด้วยถังทำ
เอาแว่นออกแล้วนะ
ดีใจดีใจไม่ได้เจอพ่อทั้งวัน โอ้โหโอ้โหโอ้โหดูนี่นะดูมันนี่นะอือหืออืมโอ้โหด้วยถังทำอ่ะ
เออ อื มเจ็บปะเฮ้ยเจ็บปะ
ดีใจใหญ่ดีใจใหญ่อ่ะ
อืมเดี๋ยวกูเลียมึงมั่งเนี่ย
พ่อโดนปากแล้วมั้งน่ะ
อืมโดนนะ
ด้วยถัง
ชูชู
โอ้ยถังไอ้ถังไอ้ถัง
อืมโดนปากเลย
เอ้ย
แหละแหละ
เนื้อถังมันทำพ่อน่ะ
แหละ
ไม่เจอพ่อทั้งวันนะ
แหละ แหละ
เล่นกันเล่นกัน
แหละ
อืม
แหละ
มันก็ใจเล่นได้ด้วยนะ
โอ้โอ้ว้ามันจะเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงมาทำไมเนี่ยฮะเออมันจะเด้งดึงเด้งดึง
โอ้โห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 กอดกันกอดแม่ดูเนี่ยกอดได้ถังไปแล้วเนี่ยพ่ออะกอดกันจัดเลยคิดถึงกันจัดเลยเนี่ย
อืม เด้งดึงเด้งดึง อืม เออ
กอดกัน
ไอ้แว่นไอ้แว่นไอ้แว่นไปมึงใส่แว่น
อืม
อืม อะจืดจืดเช็ด
เอ๊ะลงมา
โอ้
ปากอะเช็ดปาก
โหแม่ดูดำดูถังทำอ่ะ
ไอ้ห่านี่มึงไปแดกอะไรมั่งมึงเช็ดกูเนี่ย